เมื่อสัก สามสิบกว่าปีมาแล้วนะ มีนักวิจัยกลุ่มหนึ่ง ในอเมริกา เขาต้องการศึกษา ความสัมพันธ์ระหว่างคอเลสเตอรอลนะ กับโรคหัวใจ ตอนนั้นความรู้ของเรานะเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจก็ยัง น้อยกว่าตอนนี้มาก แล้วก็มีความ เขามีทฤษฎีว่าเนี่ยคอเลสเตอรอลสูงๆเนี่ย มีผลทำให้เกิดโรคหัวใจ แต่เขาก็อยากจะรู้ให้มันแน่ชัด ก็เลยทำการทดลอง ทดลองกับอะไรนะไม่ใช่ทดลองกับคนนะทดลองกับสัตว์ สัตว์ที่ว่านี้คือ กระต่ายนะ เขาเอากระต่ายเนี่ยมาทดลองนี่ เรียกว่า หลายสิบตัวเลย ใส่ไว้ในกรง แล้วกรงมันก็เยอะมากนะ ก็เลยต้อง แบ่งเป็นสองชั้น กรงล่างกับกรงบนกรงบนนี่ก็สูงนะ กระต่ายอยู่ในกรงนี้ก็ได้รับอาหาร เหมือนกันเลยก็คืออาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงๆ แล้วก็หลังจากผ่านไปหลายเดือน เขาก็มาตรวจนะ ว่า กระต่ายเหล่านี้เนี่ย หัวใจเป็นอย่างไร สิ่งนี้ก็พบเนี่ยเขาแปลกใจมากนะเขาบอกว่า กระต่าย ในกรงชั้นบนเนี่ย มันจะป่วยเป็นโรคหัวใจ มากกว่า กระต่ายในชั้นล่าง ก็แปลกใจเพราะว่าอาหารที่ให้เนี่ย เหมือนกันเลย มีคอเลสเตอรอลสูงๆเขาก็พยายามศึกษาตัวแปรตัวอื่นนะเช่นการถ่ายเทของอากาศ แล้วก็อย่างอื่นด้วยก็เพราะว่า มันก็เหมือนกันทั้งกรงบนกรงล่าง จนกระทั่งวันหนึ่งเขาก็สังเกตนะว่า กระต่ายที่อยู่กรงล่างเนี่ย คนเลี้ยงอ่ะ มักจะ ชอบพูดชอบคุย กับกระต่าย ในกรงล่างบางทีก็ เอาออกมาลูบนะ คุยด้วย เพราะว่ากระต่ายมันน่ารัก คนเลี้ยงเนี่ยแม้เป็นผู้หญิงผู้ชายก็ เห็นว่ากระต่ายน่ารักก็ ลูบบ้างคุยบ้าง นะ จับมาอุ้มบ้าง เขาก็เลยพบว่าเนี่ยคือตัวแปรสำคัญนะ ไอ้ตัวบนเนี่ยอยู่บนกรงบนเนี่ย คนไม่ค่อยแตะคนไม่ได้แตะเลยเพราะว่ามันอยู่สูง นะ ไม่ได้มีการพูดคุย คนเลี้ยงไม่ได้พูดคุยกับมันไม่ได้ จับมาลูบนะหรือเอามาจากกรง นะมาพูดคุยด้วยเลย คราวนี้เขาก็ไม่แน่ใจนะ เขาก็เปลี่ยนใหม่นะคราวนี้เนี่ย แบ่งกระต่ายเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกนี้ก็ ได้รับการสัมผัส การเล่นการพูดการคุยจากคนเลี้ยง อีกกลุ่มหนึ่ง อยู่แต่ในกรงอ่ะ นะ ไม่มีการสัมผัสไม่มีการพูดคุยกับคน นะ อยู่ในกรงแต่แต่ละกรงก็กรงหนึ่งก็ตัวหนึ่ง แล้วก็พบว่า อย่างที่คิดเลยนะ สัตว์กลุ่มแรกที่ได้รับการสัมผัสกับคน นะได้รับการ ลูบไล้นะจากคนเนี่ย โรคหัวใจเนี่ยมีน้อยกว่า เขาดูจาก หลอดเลือดหัวใจเนี่ย มีภาวะแข็งตัว น้อยกว่า อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้มีการสัมผัสไม่ได้มีการพูดคุยเลยเนี่ย น้อยกว่าถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันแสดงว่าอะไรแสดงว่า ไอ้การสัมผัสการพูดคุย มันมีผลนะต่อ โอกาสที่จะเกิดโรคหัวใจหรือไม่ก็ได้ เขาก็เลยพบว่าเนี่ย โรคหัวใจเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคอเลสเตอรอลอย่างเดียวนะ มันขึ้นอยู่กับภาวะอารมณ์ด้วย เพราะว่า กระต่ายทั้งสองกลุ่มเนี่ย ถ้าพูดถึง ระดับคอเลสเตอรอลในอาหาร การเต้นของหัวใจความดันเลือด เหมือนกันเลย เท่ากันไม่มีอะไรแตกต่างกัน สิ่งที่แตกต่างกันอย่างเดียวคือว่าการได้รับความเอ็นดูความ รักความห่วงใย จากคน แปลว่าอะไรว่ากระต่ายที่ได้รับความรักความห่วงใยความใจใส่จากคนเนี่ยมีโอกาสจะเป็นโรคหัวใจน้อยกว่า กระต่ายที่ถูกปล่อยอยู่ ตัวเดียวนะ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะที่ทำให้ตอนหลังเรามาเขาก็พบว่าเนี่ย โรคหัวใจมันไม่ได้เกี่ยวกับคอเลสเตอรอลอย่างเดียวนะมันเกี่ยวกับอารมณ์ด้วย เช่นความเครียด ความเหงา อันนี้เป็นเรื่องอารมณ์แท้ๆนะ คนที่ มีคอเลสเตอรอลต่ำหรือปกติ ความดัน ก็ปกติ แต่ว่ามีสิทธิ์เป็นโรคหัวใจได้ หลอดเลือดแข็งตัว หรือเลือดอุดตันเนี่ย เพราะอะไร เพราะว่าอยู่คนเดียวเหงา หรือเครียด มันมีการวิจัยนะ ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดประเทศอเมริกาเขาจัดทำนี่ตั้งแต่เมื่อ ก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ก็ทำต่อเรื่องเรื่อยมานะ ผู้วิจัยนี่ก็เปลี่ยนมาสี่รุ่นละ คนที่ได้รับการวิจัยเนี่ยก็ ตอนนี้ก็เข้าสู่รุ่นที่สามแล้ว ศึกษาต่อเนื่องกันมา แปดสิบเก้าสิบ ปี ดูทั้งเรื่องของสุขภาพร่างกาย แล้วก็พิจารณาแม้กระทั่งเรื่องความสัมพันธ์เรื่องการงานเรื่องอาชีพเรื่องฐานะทางเศรษฐกิจเรื่องสีผิว ก็ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนอย่างหนึ่งนะก็คือว่า สำหรับคนอายุห้าสิบเนี่ยนะ คอเลสเตอรอลเนี่ย จะสูงหรือต่ำเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ว่าพออายุ หกสิบเจ็ดสิบ เนี่ย จะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า ตัวบ่งชี้คืออะไรก็คือ ความรู้สึกพอใจกับชีวิต โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่มีอยู่ บางคนเนี่ยคอเลสเตอรอลต่ำนะแต่ว่า มีปัญหากับครอบครัว มีชีวิตคู่ที่ร้าวฉาน หรือบางคนก็เหงา เขาพบว่าเนี่ยผ่านไปสิบยี่สิบปีเนี่ยโอกาสเป็นโรคหัวใจหรือตายเพราะโรคหัวใจนี่สูงมาก เขาบอกว่าเนี่ยตัวบ่งชี้ที่สำคัญเนี่ยว่าจะสุขภาพจะเป็นอย่างไรในสิบปียี่สิบปีข้างหน้าสำหรับคน วัยกลางคนก็คือ อารมณ์ ซึ่งสัมพันธ์กับเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ยคนเราเนี่ยแม้ว่าจะ คุมอาหารยังไงนะแต่ตราบใดที่ชีวิตเนี่ยหงอยเหงา ซึมเศร้า หรือว่าเครียด นะ ก็ไม่ได้แปลว่าจะปลอดพ้นจากโรคหัวใจนะ แล้วก็ไม่แปลกที่ปัจจุบันเนี่ยคนเป็นโรคหัวใจเยอะมากตายเพราะโรคหัวใจกันสูงมาก นะ ส่วนหนึ่งก็เพราะอาหารแต่ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า ความเหงาความว้าเหว่ไร้เพื่อน หรือถึงแม้จะมีครอบครัวแต่ว่าก็ร้าวฉานนะ แต่ความเหงานี่ก็สำคัญเหมือนก็สำคัญเหมือนกันนะเป็นกันเยอะมาก เพราะเดี๋ยวนี้ใครๆก็ถือกติ no สน no care ฉันไม่สนไม่แคร์ใคร ไม่สนใครแล้วก็ไม่มีใครมาสนตัวเองด้วยก็เลย หงอยเหงาแล้วก็สุดท้ายก็ ถ้าไม่เป็นมะเร็งก็โรคหัวใจ หรือไม่ก็โรคสมองนะ โรค หลอดเลือดสมองสโตรกนะอัมพฤกษ์อัมพาตอันนี้ เป็นธรรมดาของยุคปัจจุบันนี้ไปแล้ว เอาเราเตรียมรับพร จิตังปฏิตังตุมหังขอให้ถ้าผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน ขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน วิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สามสี่ประการคืออายุวันนาสุขภระ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา พระเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสทิภวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ